ห้า วัตถุมงคล เสริมสิริมงคล เมตตาและโชคลาภ รวมถึงค้าขายดีอีกด้วย มีดังนี้ อันดับที่ ห้า น้ำเต้าดูดซับ รุ่นแรก หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ พุทธคุณโดดเด่น เรียกทรัพย์ อันดับที่สี่ เต่าหลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอย เสริมทางด้านค้าขาย ธุรกิจรุ่งเรือง อันดับที่สาม ผ้ายันฟ้าประทานพร เซียนแปะโรงสี เชื่อว่าช่วยส่งเสริมสิริมงคลในหน้าที่การงานและโชคลาภ อันดับที่สอง นกสาริกา รุ่นแรก หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย มีสิ่งนี้ไว้ติดตัวทำมาค้าขึ้นมั่งมีร่ำรวย และเสริมเมตตามหานิยมอีกด้วย และอันดับที่หนึ่งก็คือ กุมารทองหลวงพ่อเต๋ วัดสามงามช่วยเสริมบารมี ให้กับผู้บูชาช่วยให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ค้าขายรุ่งเรือง แถมเป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก และสำหรับท่านใดมีพระเครื่องและเครื่องรางยอดนิยม สามารถติดต่อทางร้านนพรัตน์ พารวย เรายินดีรับเช่า